ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่รวบรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์สุดหรู รถใหม่รถแรงและรถในฝันของคุณทุกคัน วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับโลกแห่งความเร้าใจของ Chevrolet Camaro ปี สองพันยี่สิบหก รถมัสเซิลคาร์สัญชาติอเมริกันที่ยังคงยืนหยัดอย่างโดดเด่นด้วยดีไซน์อันดุดัน เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือระดับพร้อมผสานพลังและนวัตกรรมได้อย่างลงตัว เพียงแค่แรกเห็น Camaro รุ่นใหม่นี้ก็สร้างความประทับใจด้วยเส้นสายภายนอกที่เฉียบคม ฝากระโปรงหน้าที่มีช่องระบายอากาศแบบใช้งานได้จริงสะท้อนถึงพละกำลังภายใน ขณะที่ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ถูกออกแบบให้กลมกลืนกับกระจังหน้าแบบใหม่ที่กว้างขึ้นและลู่ลมยิ่งกว่าเดิม ด้านข้างของรถยังคงเส้นสายแบบ fastback ที่เป็นเอกลักษณ์มาอย่างยาวนาน ซุ้มล้อดูทรงพลังรองรับล้ออัลลอยตั้งแต่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วตามแต่ละรุ่นพร้อมตัวเลือกตกแต่งพิเศษทั้งฝาครอบกระจกมองข้างสีดำ คาลิปเปอร์เบรกสีแดงและหลังคาสีตัดกับตัวรถเพื่อเพิ่มความสปอร์ตเฉพาะตัว ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดรูปแบบใหม่ที่ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ท่อไอเสียคู่ถูกติดตั้งใน diffuser ดีไซน์ใหม่ และสปอยเลอร์ท้ายที่ออกแบบอย่างกลมกลืนเพื่อเพิ่มอารมณ์สปอร์ตโดยไม่เสียความเรียบหรูของตัวรถ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ วัสดุบุนุ่มถูกนำมาใช้บริเวณแผงคอนโซลบน ส่วนรุ่นสูงจะได้การตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และหนังกลับให้ความรู้สึกแบบรถแข่งแท้ๆ หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาดกว่า สิบสอง นิ้วสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการและเชื่อมต่อกับระบบ Infotainment รุ่นใหม่ล่าสุด MyLink หน้าจอสัมผัสขนาด สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมแอปในตัวอย่าง Spotify Waze และ Alexa ระบบเสียง Bose เก้า ลำโพงให้เสียงกระหึ่มคุณภาพสูงและยังมีระบบตัดเสียงรบกวนเพิ่มความเงียบภายในห้องโดยสาร Camaro ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นได้แก่ แอล เอส แอล ที อาร์ เอส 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 และ หนึ่ง สล็อตซึ่งแต่ละรุ่นมีสมรรถนะและความสามารถแตกต่างกันตามการใช้งาน โดยเฉพาะรุ่น หนึ่ง สล็อตที่เน้นการขับขี่ในสนามแข่งมาพร้อมระบบ Magnetic Ride Control สี่จุดศูนย์ ฝากระโปรงคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา และชุดแต่งแอโรไดนามิกที่ถ่ายทอดจากรถแข่ง จี ที สี่ ของ Chevrolet ในด้านเครื่องยนต์ Camaro ยังคงเสนอทางเลือกที่หลากหลายเริ่มจากเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบ ให้กำลัง สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแรงบิด สองร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ฟุตเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความแรงแต่ยังเน้นความประหยัด ถัดมาเป็นเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดหก ลิตร ให้กำลัง สามร้อยสามสิบห้า แรงม้าเสียงเครื่องที่เร้าใจและตอบสนองได้ไว รุ่น SS ใช้เครื่องยนต์ วี แปด หกจุดสอง ลิตร ให้กำลังถึง สี่ร้อยห้าสิบห้า แรงม้าพร้อมแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ฟุตมีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด และเกียร์ธรรมดา หก สปีด พร้อมระบบช่วยเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติในขณะลดเกียร์ หนึ่ง สล็อตที่สุดของไลน์อัพมาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด หกจุดสอง ลิตร ซูเปอร์ชาร์จ ให้พละกำลังมหาศาล หกร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด หกร้อยห้าสิบ ปอนด์ฟุตมาพร้อมระบบ Launch Control และช่วงล่างปรับจูนพิเศษทำให้สามารถทำอัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาที ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่หมด โครงสร้างหน้าแข็งแรงขึ้นแขนควบคุมด้านหลังน้ำหนักเบาและเหล็กกันโคลงแบบใหม่เพิ่มการเกาะถนน ขณะเดียวกันระบบพวงมาลัยไฟฟ้ารุ่นใหม่ให้การตอบสนองที่แม่นยำและคมมากขึ้นทำให้ขับขี่ได้มั่นใจแม้เข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ด้านความปลอดภัย Camaro ปี สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบช่วยขับขี่มาตรฐานครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดบอดกล้องมองหลังความละเอียดสูงและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง Chevrolet ยังเพิ่มตัวเลือกให้ผู้ซื้อสามารถปรับแต่งรถได้หลากหลายผ่าน Camaro Configurator ตั้งแต่สีตัวถังลายล้อธีมห้องโดยสารไปจนถึงหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลตามสไตล์ของแต่ละคน เบาะนั่งสปอร์ตออกแบบใหม่มีพนักพิงข้างสูงขึ้นเพื่อประคองผู้ขับในขณะเข้าโค้ง เบาะ Recaro มีให้เลือกในรุ่น SS และ หนึ่ง สล็อตสำหรับผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด หน้าจอ Head Up Display แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์บนกระจกหน้ารถทั้งเวลารอบสนาม แรง G และแรงดันลมยาง อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ในระดับน่าพอใจ เครื่องยนต์เทอร์โบ สี่ สูบประหยัดได้ถึง สามสิบ ไมล์ต่อแกลลอน บนทางหลวง วี หก อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไมล์ต่อแกลลอน ส่วน วี แปด ใช้เทคโนโลยีตัดการทำงานกระบอกสูบขณะขับด้วยความเร็วคงที่เพื่อประหยัดเชื้อเพลิง Chevrolet ยังเน้นเรื่องความสะดวกสบายภายในรถด้วยระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา ที่ชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C ไฟตกแต่งภายในและเบาะนั่งคู่หน้าที่มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ แพ็กเกจพิเศษ Track Vision สำหรับรุ่น SS และ หนึ่ง สล็อตมาพร้อมระบบ telematics สำหรับวัดสมรรถนะ กล้องมองรอบคันและระบบช่วยแนะนำเส้นทางและจุดเบรกบนสนามแข่ง แม้ตอนนี้ยังไม่มีรุ่นไฮบริดหรือไฟฟ้า แต่ Chevrolet กำลังพัฒนาระบบ Plug-in Hybrid สำหรับ Camaro ในอนาคตซึ่งสะท้อนถึงความตั้งใจของแบรนด์ในการปรับตัวเข้ากับยุคใหม่โดยยังคงรักษาความเป็นตัวตนของ Camaro ไว้ครบถ้วน เมื่อขับจริง Camaro ปี สองพันยี่สิบหก คือรถที่ให้ความรู้สึกถึงพลังและความแม่นยำทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง ทุกโค้งคือความสนุกทุกทางตรง คือแรงดึงแบบสุดๆ เสียงเครื่องยนต์ วี แปด ที่คำรามผ่านท่อไอเสียแบบ สอง โหมด คือดนตรีสำหรับคนรักรถ เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไฟเลดสว่างขึ้น Camaro แปลงโฉมเป็นรถสปอร์ตแห่งอนาคตที่พร้อมโลดแล่นทั้งบนถนนหลวงและในสนามแข่ง มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือประสบการณ์ที่รวมเอาอดีต ปัจจุบันและอนาคตไว้ในหนึ่งเดียว Chevrolet Camaro ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงยืนหยัดอย่างภาคภูมิในฐานะ muscle car ที่แท้จริงที่ผสานพลังงานกับความล้ำสมัยไว้อย่างลงตัว ทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น สะกดทุกสายตาและอยู่ในใจผู้คนที่หลงใหลความเร็วและพละกำลังอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหา Chevrolet Camaro ปี สองพันยี่สิบหก ที่มีราคาดีที่สุดในประเทศไทยอย่าลืมเข้าไปดูที่ Auto Trader ประเทศไทยตอนนี้มีรถใหม่และมือสองมากมายรอคุณอยู่ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่ รถแรงและรถหรูทั่วโลก